โอมชานติ พรของพ่อ ส่งท้ายปีเก่า และเริ่มต้นใหม่ ในแต่ละขณะที่ก้าวไป สำหรับปีใหม่ เพื่อให้ลูกกลายเป็นกระจก ที่สะท้อนเพียงแค่ความงดงามที่อยู่ภายในที่แท้จริงของลูก ถึงลูกทุกดวงวิญญาณ เป้าหมายของลูกอยู่เบื้องหน้า ซึ่งลูกเคยอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว เพียงลูกแค่ต้องกลับมาที่จุดเริ่มต้นใหม่ เพื่อกระตุ้นให้สภาวะของลูกตื่นขึ้นมา ที่จะเรียนรู้และเข้าใจเพิ่มขึ้น ถึงปัญญาที่ลูกมี อย่าจมดิ่งอยู่กับกระแสที่เป็นลบทั้งปวง ดังนั้นเมื่อมีสถานการณ์ที่เป็นลบ ลูกก็เพียงแค่รับรู้ และเห็นตามสิ่งที่เกิดขึ้นจริงว่าเป็นลบ ขณะเดียวกัน ลูกก็ดีใจและขอบคุณ กับสถานการณ์นั้น แล้วเปลี่ยนมุมมองใหม่ ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นโอกาส เพื่อปลดเปลื้องพันธะบางสิ่งบางอย่างของเรา และพิจารณาว่า คำสอนใดของบาบา ที่จะนำมาเชื่อมโยงเพื่อแก้ไข และเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่เป็นลบ ที่กำลังเผชิญอยู่ ลูกไม่จำเป็นต้องโชว์พ่อด้วยคำสอนที่พ่อสอน แต่ลูกโชว์คำสอนของพ่อ ด้วยสภาวะความคิด คำพูดและการกระทำของลูกเอง เพราะนั่นคือกระจกสะท้อนจากคำสอนของพ่อ ที่มาปรากฏอยู่ที่สภาวะและพฤติกรรมของลูก กระจกที่เกิดจากสภาวะและพฤติกรรมของลูกก็จะสะท้อน คำสอนของพ่อ พฤติกรรมของพ่อ ความคิดของพ่อ ให้กับบุคคลอื่นด้วยเช่นกัน ที่ผู้อื่นจะค่อยๆกลายเป็นเช่นเดียวกันกับลูก ถ้าวันนี้ยังไม่เป็นกระจกก็ไม่เป็นไร ลูกก็แค่ใส สว่าง กระจ่าง งดงาม ตามแบบของลูก ที่ไม่จำเป็นต้องเหมือนกับใคร เพียงแค่ลูกต้องรอเวลาของลูก แค่ลูกสะท้อนสิ่งที่เป็นด้านบวก สิ่งที่เป็นด้านลบก็ถูกขจัดออกไป เมื่อถึงเวลา กระจกของลูกก็จะใสและสวยงามตามรูปแบบของลูกเอง โอม ชานติ